ห้างให้มี ร่ำให้รวย
มาเด้อมาเด้อเฮ็ดบุญให้พ่อวันนี้วันพ่อมา วันนี้วันที่ 28 เดือนกรกฎาคม 2565 วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ก็พาญาติโยมเทธรณีประตูศาลาพระมหาธาตุเจดีย์ เพื่อที่จะได้ดำเนินการติดตั้งประตูต่อไปในอนาคต ก็มีญาติโยมมาร่วมบุญร่วมบารมีเต็มวัดเลยวันนี้ สาธุเด้อ